เราจะมอบถวายตัวของเราให้กับพระเจ้าของเรา เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า และเป็นพระเจ้าองค์เดียว ที่เราตัดสินใจที่จะเชื่อ พระเยซูคือพระเจ้า ที่เราพร้อมจะมอบกายและใจ มอบถวายให้แด่พระองค์ ฉันตัดสินใจ แล้วจะตามพระเยซู ฉันตัดสินใจ แล้วจะตามพระเยซู ฉันตัดสินใจ แล้วจะตามพระเยซู ไม่หันกลับเลย ไม่หันกลับเลย ให้เป็นถ้อยคำจากเราอีกสักครั้งว่าพี่น้องที่เราจะบอกว่าเราจะติดตามพระเยซู เราตัดสินใจแล้วที่เราจะเดินตามพระองค์แต่เพียงผู้เดียว ฉันตัดสินใจ แล้วจะตามพระเยซู ฉันตัดสินใจ แล้วจะตามพระเยซู ฉันตัดสินใจ แล้วจะตามพระเยซู ไม่หันกลับเลย ไม่หันกลับเลย ทิ้งโลกไว้เบื้องหลัง กางเขนเด่นอยู่หน้า ทิ้งโลกไว้เบื้องหลัง กางเขนเด่นอยู่หน้า ทิ้งโลกไว้เบื้องหลัง กางเขนเด่นอยู่หน้า ไม่ขอเปลี่ยนแปลงไม่ขอเปลี่ยนแปลง เอเมนไม่ว่าจะยังไงเราก็จะยังคงเดินติดตามพระเยซูเป็นไหมครับพี่น้อง เอเมน แม้ใครไม่ไป ด้วยฉันก็จะตามไป แม้ใครไม่ไป ด้วยฉันก็จะตามไป แม้ใครไม่ไป ด้วยฉันก็จะตามไป ไม่หันกลับเลย ไม่หันกลับเล
โอ้สาธุการแด่พระเจ้า พระบิดาแห่งพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา โดยพระเมตตาล้นเหลือของพระองค์ทรงโปรดให้เราบังเกิดใหม่ เข้าในความหวังที่ยั่งยืน โดยการคืนพระชนของพระเยซูคริสต์ และเข้าในมรดกซึ่งไม่เสื่อมสลายและไร้มลทิน และไม่ร่วงโรยซึ่งได้เก็บรักษาไว้ในสวรรค์แล้วเพื่อพวกท่าน ผู้ได้รับการคุ้มครองโดยฤทธิ์เดชของพระเจ้าทางความเชื่อ ให้เข้าในความรอด ซึ่งพร้อมจะปรากฏในวาระสุดท้าย ในสิ่งนี้พวกท่านชื่นชมยินดี ถึงแม้ว่าเดี๋ยวนี้จำเป็นที่พวกท่านต้องทนทุกข์ในการทดลองต่างๆนานาชั่วระยะหนึ่งเพื่อทดสอบความเชื่อของพวกท่าน อันล้ำค่ายิ่งกว่าทองคำที่แม้ว่าจะเสื่อมสลายไปก็ยังถูกทดสอบด้วยไฟ จะนำไปสู่การสรรเสริญ ศักดิ์ศรีและเกียรติในเวลาที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จมาปรากฏ พระองค์ผู้ที่พวกท่านไม่เคยเห็น แต่พวกท่านยังรักพระองค์อยู่ แม้ว่าขณะนี้พวกท่านไม่เห็นพระองค์ แต่พวกท่านยังเชื่อและชื่นชมยินดีด้วยความยินดีเป็นล้นพ้นสุดพรรณนาเพราะได้รับความรอดแห่งวิญญาณจิตอันเป็นผลจากความเชื่อของพวกท่าน พี่น้องครับ วันนี้หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่า เจอปัญหาชีวิตต่างๆ อาจจะกำลังท้อแท้สิ้นหวังปัญหาต่างๆสารพัด หรือบางคนแม้กระทั่ง เชื่อแล้ว มีชีวิตที่พระเจ้าอวยพรสุขสบายดีแล้วแต่บางครั้งท่านยังอยู่ในคอมฟอร์ทโซน วันนี้เป็นวันที่อยากให้พวกท่านนำทุกสิ่งที่ท่านมีมอบถวายให้แด่พระเจ้า ตะลันความสามารถที่พระเจ้าทรงประทานให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีทุกอย่างที่เราเป็น ที่เราจะมอบให้กับพระองค์ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า
ทุกทุกสิ่ง หมดทั้งสิ้นที่มีข้าขอ นำมา มอบถวายพระองค์ในทุกทุกสิ่ง หมดทั้งสิ้นที่มีข้าขอ นำมา มอบถวายพระองค์ในทุกทุกสิ่ง หมดทั้งสิ้นที่มีข้าขอ นำมา มอบถวายพระองค์ในทุกทุกสิ่ง หมดทั้งสิ้นที่มีข้าขอ นำมา มอบถวายพระองค์ ด้วยใจที่จำนน จะขอตามพระองค์ข้าเป็นของพระเยซู ข้าอยู่ในพระหัตถ์จะขอตามพระองค์ข้าเป็นของพระเยซู ด้วยใจที่จำนน จะขอตามพระองค์ข้าเป็นของพระเยซู ข้าอยู่ในพระหัตถ์จะขอตามพระองค์ข้าเป็นของพระเยซู ด้วยใจที่จำนน จะขอตามพระองค์ข้าเป็นของพระเยซู ข้าอยู่ในพระหัตถ์จะขอตามพระองค์ข้าเป็นของพระเยซู มอบถวายทุกสิ่งที่มี ให้กับพระองค์ที่ยอมจำนนต่อพระองค์ ที่ยอมจำนนต่อพระองค์ชีวิตข้าอยู่ในหัตถ์พระองค์โอ้ใช่แล้วพระเจ้า เราจะสรรเสริญพระองค์เราจะขอติดตามพระองค์ ไม่เปลี่ยนแปลงและไม่หันกลับเลย วันนี้หลายๆคน อาจจะเผชิญปัญหาอะไรก็ตามแต่และกำลังรู้สึกว่า เราจะไม่ไปต่อ เวลานี้พระเจ้ามาตรัสกับท่านแล้วที่จะหนุนใจท่านให้เดินไปกับพระเยซูคริสต์ยึดพระองค์ไว้ให้มั่น พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งเราไว้ให้เราตัดสินใจที่เราจะติดตามพระองค์ ใครที่ยังไม่ลุกออกจาก comfort zone ใครที่ยังไม่ได้รับใช้พระเจ้าในด้านไหน ขอให้เรามอบถวายให้กับพระองค์ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ให้ชีวิตของเราเป็นชีวิตที่เราจะติดตามพระเยซูคริสต์ตลอดชีวิตของเราบนโลกใบนี้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าโอ้ สุดท้ายนี้นะครับ อยากให้พี่น้องได้ร้องท่อนนี้กันอีกสักครั้งหนึ่ง เป็นการแสดงตัวของเรา เป็นการตอกย้ำ ให้สัญญากับตัวเองว่า เราเลือกที่จะติดตามพระองค์ ไม่หันกลับไปไหน เราจะจับคันไถแล้วไม่หันหลังกลับเอเมนไหมพี่น้อง ฉันตัดสินใจ แล้ว จะตามพระเยซู ฉันตัดสินใจ แล้ว จะตามพระเยซู ฉันตัดสินใจ แล้ว จะตามพระเยซู ไม่หันกลับเลย ไม่หันกลับเลย ฉันตัดสินใจ
จะตามพระเยซู ฉันตัดสินใจ แล้ว จะตามพระเยซู ฉันตัดสินใจ แล้ว จะตามพระเยซู
ไม่หันกลับเลย ไม่หันกลับเลย